สวัสดีครับแล้วล่ะครับพี่น้องครับกับข้าวครับนี่ครับมื้อเช้าที่ว่ามีอย่างแน่นะครับนอนนี่ครับ เมนูแรกครับผม น้ำพริกปลาร้าครับผมเมนูเด็ดเลยครับขายดีครับเมนูนี้ครับ นี่ครับเพื่อที่สั่งดูมากเลยครับเมนูนี้ อ่าเมนูต่อไปครับผม ต้มยำปลานิลครับใส่ใบมะขามอ่อนพร้อมได้ครับนี่ นี่ นี่ครับ ชิ้นละยี่สิบบาทครับ ปลานิลสดๆเลยครับผม ชิ้นละยี่สิบบาทครับ เมนูต่อไปครับผม ลาบหมูครับผมลาบหมูครับนี่ ยี่สิบบาทด้วยกันครับผม นี่ครับ โอ้ อีกเมนูหนึ่งครับ ทอดปลาส้มครับพี่น้องครับทอดปลาส้มมีอีกแล้วนะครับมื้อนี้ครับ สั่งมาจัดให้ครับผมชิ้นละยี่สิบบาทคือกันครับผม ส่วนนี้ผักครับเขาเรียกว่าจะโรยหนาเนาะครับเนาะ หรือว่าเพิ่นว่าผักชีโรยหน้านั่นแหละครับ <laughs> อันนี้ครับผัก นี่ครับให้กินไปกับส้มตำเนาะครับเนาะเอ้ยบ่แม่น น้ำพริกปลาร้าผักกินกับส้มตำเพิ่นว่าโอ้ยโอ้ยเว้าเองหลงเองครับ เอา ซ้ำอีกแล้วนี่เมนูต้มปลา นี่ตำแก้วนะครับเนาะเดี๋ยวทำการแพ็คครับผมมาพ้อกันครับบางแวกร้อยซีครับผม เห็นโซเว่นกับซ้ำเห็นผมนั่นแหละครับอยู่หันนะครับยืนย่างควนบึมๆอยู่หันนะครับ เอานี่ผู้ตักครับผู้ตัก รอบสองครับเมื่อนี้รอบสองเดี๋ยวไป พลิกไก่กันพี่น้องครับ เอาผู้จัดการได้พลิกปลาดุกก่อนก็ได้ปลาดุกใช่ไหม น่าน่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมพลิกไก่ก่อนนะครับเด้อพี่น้องมาเด้อครับเด้อบองเก้าครับบองเก้า โอเคครับผมสวัสดีครับ